นิทานใต้แสงจันทร์ เรื่อง รังเกียจเมียตัวดำ กลางหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีลมพัดเอากลิ่นดินปนหญ้าลอยมาแตะจมูก เสียงไก่ขันแข่งกันดังทั่วทุกทิศ บ้านไม้เก่าเรียงรายตามทางดินสีแดงที่ทอดยาวสู่ทุ่งนา ที่นี่คือที่ที่ไม้เติบโตมา และเป็นที่ที่เขาถูกบังคับให้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขาไม่เคยรัก เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อพ่อแม่ของไม้ติดหนี้ก้อนใหญ่กับครอบครัวของจ๋า ครอบครัวจ๋าทำไร่ทำนาและค้าข้าวสารจนพอมีฐานะ เงินก้อนนั้นพ่อแม่ของไม้ไม่สามารถหาใช้คืนได้ง่ายๆ ทางเดียวที่จะรักษาหน้าและปิดหนี้คือการให้ไม้แต่งงานกับจ๋าเพื่อผูกมัดสองครอบครัวเข้าด้วยกัน วันนั้นไม้ยืนกำมือแน่นอยู่ข้างพ่อแม่ ขณะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคุยตกลงกัน เขารู้สึกเหมือนถูกตัดสินชะตาโดยไม่มีสิทธิ์พูดอะไร พ่อพูดเสียงเรียบว่า นี่คือทางออกที่ดีที่สุด ส่วนแม่ก็เสริมว่า ผู้หญิงอย่างจ๋าถึงจะไม่สวยแต่ก็ขยัน เอ็งอยู่ด้วยไปเถอะไม่อดตายแน่
จ๋าในวันแรกที่ไม้เห็นเธอชัดๆ ตอนผู้ใหญ่พามาพบกัน เธอใส่เสื้อแขนยาวสีซีดกับผ้าถุงลายดอก ผิวคล้ำเข้มจากการทำงานกลางแดดทุกวัน ใบหน้ามีร่องรอยของแดดและลมที่กัดกร่อนจนดูแก่กว่าวัย ผมยาวแต่แห้งฟู ถูกรวบตึงอย่างลวกๆ คิ้วดกและหนา ดวงตากลมแต่หลบสายตาเสมอ ไม้แอบถอนหายใจ เขาไม่อาจปฏิเสธได้ เพียงแวบแรกก็ไม่รู้สึกพึงพอใจ เขาเคยฝันถึงผู้หญิงผิวขาว หน้าตาหวาน แต่งตัวสะอาดตา แต่นี่คือคนที่เขาต้องใช้ชีวิตด้วย วันแต่งงานมาถึงเร็วเกินไปสำหรับเขา เสียงกลองยาวดังสนั่นในหมู่บ้าน แขกเหรื่อมาร่วมงานมากมาย แต่ใบหน้าของเจ้าบ่าวกลับแข็งตึง ราวกับไม่มีความสุข ส่วนจ๋าแม้จะไม่ยิ้มกว้าง แต่แววตาก็เต็มไปด้วยความจริงใจ และยอมรับชะตากรรม เธอเดินเคียงข้างไม้ด้วยท่าทางเกรงๆ และคอยก้มหน้า หลบตาแขกที่จ้องมอง หลังงานแต่ง ไม้ย้ายไปอยู่บ้านแม่ตัวเองพร้อมจ๋า ชีวิตคู่เริ่มต้นด้วยความห่างเหิน ไม้แทบไม่พูดกับจ๋าเกินกว่าคำจำเป็น เขามักออกไปช่วยงานนอกบ้าน กลับมาค่ำๆ แล้วก็นั่งกินข้าวเงียบๆ หรือไม่ก็บ่นเรื่องรสชาติอาหาร คืนหนึ่ง ขณะจ๋ากำลังเก็บจาน ไม้เอ่ยเสียงเรียบ แฝงความดูถูก ตัวเองนี่มันตัวดำจริงๆ เห็นแล้วหงุดหงิด ไม่รู้แม่คิดอะไรถึงให้แต่งด้วย จ๋าชะงักมือที่กำลังล้างจาน แต่ไม่เอ่ยตอบ เธอได้แต่ก้มหน้าทำงานต่อให้เสร็จ น้ำเสียงของเขาเหมือนมีดที่บาดลึกลงในหัวใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา จ๋าเริ่มรู้ว่าชีวิตคู่ของเธอจะไม่ได้มีความรักเป็นพื้นฐาน แต่จะเต็มไปด้วยการอดทน และต้องอยู่ท่ามกลางคำพูดที่ทำให้เจ็บซ้ำๆ ชีวิตหลังแต่งงานของไม้กับจ๋าเป็นเหมือนน้ำกับน้ำมัน ไม่มีวันที่จะเข้ากันได้ง่ายๆ จ๋าตื่นแต่เช้ามืดทุกวัน หุงข้าว เตรียมกับข้าวให้แม่ผัวและผัว จากนั้นก็ออกไปช่วยงานในสวน เก็บผัก เก็บผลไม้ ทำงานแทบทั้งวัน จนแสงแดดเผาผิวเข้มให้คล้ำกว่าเดิม ไม้กลับมาจากทำงานข้างนอก ก็มักจะนั่งเอนตัวลงเก้าอี้ไม้ใต้ถุนบ้าน มองจ๋าทำงานโดยไม่คิดช่วย มือหนึ่งถือแก้วน้ำชา อีกมือกอดอก ท่าทางเหมือนคนกำลังจับผิดมากกว่าจะชื่นชม เสียงแม่ละไมดังขึ้นจากครัว เห็นไหมไหม ข้าเคยบอกแล้วว่า ผู้หญิงขยันมันหายากนะ ถึงจะดำไปหน่อย แต่ก็ทำให้เองกินอิ่มนอนหลับทุกวัน ไม้หัวเราะหยันเบาๆ แล้วตอบแม่กลับ ดำแบบนี้มองยังไงก็ไม่สบายตาแม่ จะขยันแค่ไหน ถ้าหน้าดูไม่ได้ ก็ไม่มีอารมณ์คุยหรอก
คำพูดนั้นดังชัดเจนเข้าหูจ๋าที่กำลังล้างผักอยู่ น้ำเย็นจากโอ่งไหลผ่านมือ แต่หัวใจกลับร้อนเผา เธอพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน แต่ปลายตาก็เห็นสายตาแม่ผัวที่มองมาด้วยความเห็นใจปนสมเพช วันหนึ่งในตอนเย็น ไม้กลับมาจากหมู่บ้านข้างๆ พร้อมรอยยิ้มแปลกตา เขาทิ้งตัวลงนั่งแล้วเอ่ยขึ้นอย่างไม่อ้อมค้อม วันนี้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะ สวยชะมัด ผิวขาวเนียนแต่งตัวดีด้วย เขาชื่อเกต เห็นแล้วสดชื่นตากว่ามองบางคนเป็นไหนๆ คำว่าบางคนที่เขาเอ่ยพร้อมปลายตามามองเธอ ทำให้หัวใจจ๋ากระตุก เธอก้มหน้าตักแกงใส่ถ้วยต่ออย่างเงียบๆ ไม่ตอบโต้แม้สักคำ แต่ในใจเหมือนมีบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้น
ตั้งแต่นั้นมา ไม้มักเอาเกตมาเป็นหัวข้อพูดคุยในบ้านอยู่บ่อยครั้ง
เขาเล่าว่าเกดทำกับข้าวอร่อย เกดหัวเราะหวาน เกดแต่งตัวสวยแม้แค่ไปตลาด ทุกประโยคเป็นเหมือนการเอามีดมากรีดหัวใจเมียตัวเองซ้ำๆ แม่ละไมก็เผลอหลุดปากเอออไปกับลูกชาย เห็นด้วยว่าเกดหน้าตาดี แต่งตัวดูเรียบร้อย ต่างจากจ๋าที่ไม่เคยสนใจแต่งเนื้อแต่งตัว จ๋าได้แต่เก็บความเจ็บไว้เงียบๆ ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่เคยอยู่ในสายตาของผัวเลยตั้งแต่วันแรก แต่ในความเงียบนั้นเอง ความคิดหนึ่งเริ่มแทรกเข้ามาในใจเธอว่า เธอจะไม่ยอมอยู่ในสภาพนี้ตลอดไป ไม่ว่าผิวจะคล้ำหรือหน้าตาจะไม่ตรงตามที่เขาฝัน เธอจะทำให้เขาและทุกคนในหมู่บ้านเห็น ว่าผู้หญิงอย่างเธอก็มีคุณค่าและเสน่ห์ได้เหมือนกัน เช้าวันหนึ่ง ไม้ตื่นแต่เช้าแต่ไม่ได้ออกไปไร่เหมือนทุกวัน เขาแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้า กางเกงผ้าสีเข้มที่รีดจนเรียบ เดินวนไปวนมาใต้ถุนบ้าน เหมือนรอเวลาออกไปที่ไหนสักแห่ง จ๋ามองจากครัว เห็นแล้วก็รู้สึกแปลกใจ เพราะปกติไม้ไม่เคยพิถีพิถันเรื่องการแต่งตัวเท่านี้ เธอถามเสียงเรียบว่า วันนี้จะไปไหนแต่เช้า ไม้ตอบสั้นๆ ไปช่วยเพื่อนซ่อมคอกวัวที่บ้านโน้น แล้วก็เดินออกไปทันทีโดยไม่มองหน้าเธอ หมู่บ้านข้างๆที่ไม้ไปนั้น เป็นที่อยู่ของเกต หญิงสาวที่เขาเอามาเล่าให้ฟังบ่อยครั้ง เกตเป็นสาวโสด วัยยี่สิบปลายๆ ผิวขาวเรียบเนียน ใบหน้าคมชัด รูปร่างได้สัดส่วน และแต่งตัวดีเสมอ เวลายิ้ม แววตาจะดูมีเสน่ห์ จนคนมองเผลอมองซ้ำ ไม้กับเกตเริ่มสนิทกัน เพราะได้เจอกันบ่อยในงานช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ไม้ชอบฟังเกตพูด เพราะน้ำเสียงนุ่มนวลและรู้จักเอาใจคนคุย เกตเองก็ไม่ปฏิเสธความใส่ใจที่ไม้มีให้ หลังจากวันนั้น ไม้กลับมาบ้านด้วยรอยยิ้มที่จ๋าไม่คุ้นตา เขาวางหมวกลงแล้วพูดขึ้นทันที วันนี้เกดให้ข้าวต้มมาด้วยนะ อร่อยกว่าที่บ้านทำอีก จ๋านั่งกินข้าวเงียบๆ ปล่อยให้คำพูดนั้นลอยผ่านหัวใจเหมือนลมหนาวที่พัดแรง ไม่กี่วันต่อมา ไม้กลับมาบ้านพร้อมถุงผักจากตลาด เขาวางลงบนโต๊ะแล้วพูดต่อหน้าทุกคน เกดฝากมาให้ แม่ลองเอาไปแกงนะ จ๋าเห็นสายตาแม่ละไมที่แอบยิ้มรับ ก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอกในบ้านนี้ไปทุกที กลางคืนวันหนึ่ง ขณะจ๋ากำลังล้างจาน ไม้ก็นั่งเอนหลังบนเก้าอี้ไม้พลางพูดขึ้น เกดนี่แต่งตัวสวยเนอะ ผิวขาวน่ามองกว่าบางคนเยอะ จ๋าชะงักมือ แต่ยังคงเงียบ ก้มหน้าล้างต่อ เสียงน้ำจากกะละมัง ดังกลบความเงียบอึดอัดในบ้าน แต่ความเงียบไม่ได้หมายความว่าเธอไม่รู้สึก ในใจจ๋าเหมือนมีบางอย่างกำลังถูกกดดันจนจะระเบิดออก เธอเริ่มคิดแล้วว่า ถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เธอคงไม่มีวันหลุดพ้น และในคืนนั้นเอง ขณะที่นอนอยู่บนเสื่อผืนเก่า เธอลืมตาอยู่ในความมืด ความคิดเดียวที่วนเวียนในหัวคือ เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพื่อไม้เพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้ตัวเองกลับมาภูมิใจในตัวเองอีกครั้ง หลังจากคืนนั้น ความคิดในใจ จ๋าก็ชัดเจนขึ้นทุกวัน เธอเหนื่อยแล้วกับการเป็นผู้หญิงที่ถูกเปรียบ ถูกดูถูก และถูกเมิน ราวกับไม่มีตัวตน ถ้าคนในบ้านจะไม่เห็นค่า อย่างน้อย เธอก็อยากเห็นค่าของตัวเอง เช้าวันหนึ่ง หลังจากเก็บผักเสร็จ เธอเดินตรงไปตลาดในอำเภอเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลนัก ในมือมีเงินเก็บเพียงเล็กน้อย ที่ซ่อนจากเงินใช้จ่ายประจำ เธอเลือกซื้อสบู่สมุนไพร ที่แม่ค้าบอกว่าช่วยให้ผิวเนียนขึ้น ขัดคราบเหงื่อไคลออก และยังซื้อน้ำมันมะพร้าวสำหรับหมักผม แม้จะต้องตัดใจไม่ซื้อผ้าถุงใหม่ที่เล็งไว้ ตั้งแต่นั้นมา ทุกเช้าและเย็น หลังจากทำงานเสร็จ เธอจะขัดผิวอย่างตั้งใจ ใช้ฟองน้ำ ขัดแขน ขา ไหล่ และแผ่นหลังจนสะอาดเกลี้ยง รอยด่างดำจากแดดเริ่มจางลง ผมที่เคยชี้ฟู เพราะแดดและลม ก็ถูกหมักด้วยน้ำมันมะพร้าว จนเริ่มนุ่มลื่น รวบตึงแล้วไม่ชี้ออกเหมือนก่อน จ๋ายังเริ่มใส่ใจอาหารการกินมากขึ้น เธอเลือกกินผัก ผลไม้ และดื่มน้ำเยอะๆ จนร่างกายเริ่มมีเรี่ยวแรง และผิวพรรณดูสดใส วันหนึ่ง แม่ละไมเดินผ่านขณะจ๋ากำลังซักผ้า ก็อดเอ่ยขึ้นไม่ได้ว่า ทำไมช่วงนี้ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะจ๋า จ๋าเงยหน้าขึ้น ยิ้มเล็กน้อย ไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจรู้ว่าความพยายามของตัวเองเริ่มได้ผล แม้ไม้ยังคงนิ่งเฉย และมักพูดถึงเกตอยู่เสมอ แต่จ๋าก็ไม่ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำให้เธอถอยหลังอีกต่อไป
เธอเริ่มจัดผ้าถุงให้เข้ากับเสื้อ ใส่สีสันที่ตัดกับผิวคล้ำ อย่างเหลืองสด แดงเลือดหมู หรือเขียวเข้ม จนเวลามีคนเห็นก็อดมองซ้ำไม่ได้ กลางคืนในวันที่อากาศเย็น ลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง จ๋านั่งหวีผมหน้ากระจกเก่าๆ แสงไฟสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่เริ่มมีแววความมั่นใจ ดวงตาที่เคยเศร้ากลับเปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย เธอบอกตัวเองในใจว่า อีกไม่นาน คนที่เคยดูถูกจะต้องมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไป หลายเดือนผ่านไป จากวันที่จ๋าเริ่มหันมาดูแลตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงชัดเจน จนใครๆ ก็สังเกตได้ ผิวคล้ำที่เคยหยาบกร้าน เพราะแดดและลม กลับนุ่มเนียนและเงางาม เวลาเหงื่อซึมออกตามร่างกายยามทำงาน ผิวของเธอก็เป็นประกายจนสะดุดตา เส้นผมที่เคยชี้ฟู ตอนนี้นุ่มลื่นและมัดเกล้าเรียบร้อย เวลาลมพัด เส้นผมปลิวเล็กน้อย กลับดูมีเสน่ห์แปลกตา จ๋าเลือกใส่ผ้าถุงสีสดที่เข้ากับผิว และเสื้อแขนสั้นพอดีตัวที่ทำให้รูปร่างดูสมส่วนมากขึ้น เธอไม่แต่งหน้าเยอะ แต่เพียงทาแป้งบางๆ กับทาลิปสีอ่อน ก็ดูสดใสและมั่นใจ ชาวบ้านเริ่มเอ่ยปากทักเวลาเดินผ่าน จ๋า เดี๋ยวนี้ดูเปลี่ยนไปนะ สวยขึ้นเยอะเลย บางคนถึงกับหยอกว่า ระวังผัวหวงนะ เดี๋ยวมีคนมาจีบ จ๋าก็เพียงยิ้มรับไม่ตอบอะไร แต่ในใจรู้ว่าความพยายามของตัวเองไม่สูญเปล่า
แม่ละไมก็เริ่มเอ่ยปากกับลูกชายเบาๆ เหมือนจะเตือนว่า เอ็งนี่ก็พูดกับเมียดีๆหน่อย เดี๋ยวจะเสียไปไม่รู้ตัวนะ แต่ไม้เพียงทำเสียงขรึม กลบเกลื่อนความรู้สึกที่กำลังเปลี่ยนไปทีละน้อย จ๋ารู้ดีว่า ตอนนี้เธอกำลังเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง แต่เธอไม่ได้ทำเพราะอยากเอาชนะใคร เธอทำเพราะอยากรักตัวเอง และไม่อยากให้ใครมองเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่มีค่าอีกต่อไป แม้ไม้จะไม่เอ่ยปาก แต่สายตาของไม้ที่มองเธอในตอนนี้ ก็ไม่เหมือนวันแรกๆอีกแล้ว ความเปลี่ยนแปลงของจ๋าไม่ได้สะดุดตาแค่ชาวบ้าน แต่ยังดึงดูดสายตาผู้ชายหลายคนในหมู่บ้าน บางคนถึงกับหาเรื่องเดินผ่านหน้าบ้าน เพื่อได้ทักทายเธอสักประโยค วันหนึ่ง ขณะที่จ๋ากำลังกวาดลานบ้าน มีชายหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้ๆ เดินผ่านและหยุดคุยกับเธอ เสียงหัวเราะเบาๆของจ๋าดังลอดเข้ามาในบ้าน ไม้ซึ่งนั่งอยู่ใต้ถุนเงยหน้ามองทันที แววตาไม่พอใจวูบขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาเดินออกมาหน้าบ้าน สายตาคมกริบ มองชายคนนั้น จนเจ้าตัวรีบขอตัวกลับไป จ๋าหันมามองไม้ สีหน้าเรียบเฉย แต่ในใจเธอรู้ว่าเขาหงุดหงิด
ช่วงนี้ ไม้เริ่มสังเกตว่าจ๋าไม่ค่อยอยู่บ้านเฉยๆอีกแล้ว เธอไปตลาดกับกลุ่มแม่ค้าในหมู่บ้าน ไปช่วยงานวัด และมักแต่งตัวสะอาดสะอ้าน จนมีคนทักทุกครั้งที่พบ ไม้กลับมาบ้าน บางทีก็เห็นเธอนั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้าน ด้วยรอยยิ้มสดใส ภาพเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเสียอะไรบางอย่างไป ด้านเกต ซึ่งเคยเป็นคนที่ทำให้ไม้ตื่นเต้น ก็เริ่มเผยธาตุแท้ เธอเริ่มพูดถึงเรื่องเงินทองบ่อยขึ้น เวลาไม้ไปหา มักจะขอให้ซื้อของแพงๆ หรือพาไปเที่ยวในอำเภอ เกตยังแสดงอาการรำคาญ ถ้าไม้ไม่มีเงินให้ทันทีเหมือนก่อน
ครั้งหนึ่ง ไม้ไปหาเกตพร้อมผลไม้จากสวน แต่เกตเพียงมองผ่านแล้วพูดเสียงเรียบ แค่เนี้ย ฉันอยากได้ชุดใหม่มากกว่า ไม้ฝืนยิ้ม แต่ในใจรู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อย ความหวานชื่นเมื่อก่อนเริ่มจืดจาง ในทางกลับกัน ภาพของจ๋าที่กำลังตักน้ำให้แม่ละไม หรือเดินหอบฟืนเข้าบ้าน พร้อมเหงื่อเม็ดโตบนหน้าผาก กลับลอยเข้ามาในหัวไม้โดยไม่ตั้งใจ เขาเริ่มจำได้ว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยบ่นเรื่องลำบาก ไม่เคยเรียกร้องอะไร นอกจากความจริงใจ แต่ปากของไม้ยังแข็งเกินกว่าจะยอมรับ เขายังคงทำท่าทางนิ่งเฉยเหมือนไม่สนใจ ทว่าลึกๆในใจ ความเสียดายเริ่มคืบคลานเข้ามาเงียบๆ ข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วว่า เกตกำลังคบหากับชายคนใหม่จากในอำเภอ เป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หลายคนเห็นเกตนั่งรถกระบะไปตลาดกับเขา แต่งตัวสวยจัดและหัวเราะเสียงดังอย่างมีความสุข ไม้รู้เรื่องนี้จากปากเพื่อนบ้าน ใจเขากระตุกวูบทันที เหมือนถูกตบหน้าแรงๆ เขารีบไปหาเกตหวังจะเคลียร์ แต่สิ่งที่เจอคือ เกตนั่งอยู่ในบ้านแต่งตัวเต็มยศ ใบหน้าไม่เหลือรอยยิ้มอ่อนหวานแบบที่เคยมีให้เขา เกตพูดตรงๆว่า เราไม่ต้องเจอกันอีก ฉันเจอคนที่ดูแลฉันได้ดีกว่า มีอนาคตกว่าด้วย ไม้ยืนนิ่ง รู้สึกเลือดในกายไหลย้อนขึ้นมาที่หน้า เขาไม่คิดว่า ผู้หญิงที่เขาหลงจนลืมเมีย จะทิ้งเขาไปอย่างไม่ใยดีแบบนี้ กลับมาบ้านในวันนั้น ไม้นั่งนิ่งอยู่ใต้ถุนบ้านนานหลายชั่วโมง เขามองเห็นจ๋ากำลังกวาดลานบ้านด้วยเสื้อผ้าสีสด ผมรวบเรียบร้อย ผิวคล้ำที่เนียนวาว และรูปร่างสมส่วนของเธอสะท้อนแสงแดดยามบ่าย รอยยิ้มของเธอที่คุยกับเพื่อนบ้านข้างรั้วทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเสียของมีค่าที่อยู่ตรงหน้าไป จากวันนั้น ไม้เริ่มเปลี่ยนท่าที เขากลับมากินข้าวพร้อมจ๋ามากขึ้น พูดจาดีขึ้นเล็กน้อย บางครั้งถึงกับเอาผลไม้จากสวนมาวางบนโต๊ะให้เธอพร้อมบอกว่า เห็นขายในตลาดเลยซื้อมาฝาก จ๋าก็เพียงยิ้มบางๆ และขอบคุณสั้นๆ แต่สิ่งที่ไม้ไม่รู้คือ จ๋าในวันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่เคยก้มหน้ารับคำดูถูกอีกต่อไป หัวใจเธอแข็งแรงขึ้น และเธอเริ่มวางระยะห่างจากเขาอย่างเงียบๆ คืนหนึ่ง ขณะนั่งกินข้าวใต้ไฟ ไม้ลองเอ่ยถามว่า ช่วงนี้ดูยุ่งนะ ไปไหนบ่อย จ๋าตอบเรียบๆว่า ก็มีคนชวนไปช่วยงานบ้าง ไปตลาดบ้าง แค่ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข ไม้เพียงพยักหน้า เช้าวันหนึ่ง จ๋าไปตลาดกับกลุ่มแม่ค้าเหมือนเคย ขณะกำลังเลือกผักอยู่หน้าร้าน เธอเผลอทำถุงผักหล่นลงพื้น ก่อนได้ยินเสียงผู้ชายพูดสุภาพ เดี๋ยวผมช่วยเก็บครับ เธอเงยหน้าขึ้น ก็เห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง ผิวสองสี หน้าตาสะอาดสะอ้าน ใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตกับกางเกงผ้าสีเข้ม ดวงตาคม แต่มองด้วยแววสุภาพ เขาแนะนำตัวว่าชื่อภพ เป็นคนต่างหมู่บ้าน มาช่วยพี่ชายขายของในตลาดวันนี้ จ๋ายิ้มตอบขอบคุณสั้นๆ แล้วแยกไปซื้อของต่อ แต่หลังจากนั้น พบก็มักจะยกมือไหว้ทักทายทุกครั้งที่เจอกัน ไม่นานนัก พบก็เริ่มมาหาจ๋าที่บ้านบ้าง ในโอกาสที่มีงานส่วนรวม เขามักจะช่วยขนของหรือซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เวลาพูดคุยกับจ๋า เขามองเธอตรงๆ เหมือนเห็นคุณค่า ไม่ใช่ด้วยสายตาดูถูกแบบที่เธอเคยชิน แม่ละไมถึงกับเอ่ยปากชมว่า พบนี่เป็นคนมีมารยาทดีนะ เห็นช่วยงานสารพัด จ๋าเพียงยิ้มรับ แต่ในใจเธอก็รู้สึกอุ่นอย่างประหลาด เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่มีผู้ชายให้เกียรติและชื่นชมเธอจริงๆ ไหมซึ่งได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้ทุกครั้ง เริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรง เขาไม่ชอบเวลาพบมาที่บ้าน ไม่ชอบเห็นจ๋ายิ้มกับอีกฝ่าย แม้จะไม่พูดออกมาตรงๆ แต่สีหน้าและท่าทางหงุดหงิดก็ปิดไม่มิด เย็นวันหนึ่ง หลังพบช่วยซ่อมรั้วเสร็จแล้ว ขอตัวกลับ ไม้ก็เอ่ยถามเสียงแข็ง พบนี่มาหาบ่อยไปหน่อยหรือเปล่า จ๋าหันมามองเขานิ่ง แล้วตอบชัดถ้อยชัดคำ ก็เขามีธุระมาช่วยงานบ้านนี้ ฉันก็ต้อนรับในฐานะเจ้าของบ้าน จะเป็นอะไรไป ไม้เงียบไป ไม่กล้าเอ่ยต่อ เพราะรู้ว่าตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ห้ามอะไรเธออีกแล้ว ในหัวใจของไม้ ความหึงหวง ผสมกับความเสียดาย เขาเริ่มเข้าใจว่า ผู้หญิงที่เขาเคยมองข้ามกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตจริงๆ ตั้งแต่วันที่พบเริ่มเข้ามาในชีวิต จ๋าก็เหมือนมีแสงใหม่ส่องเข้ามาในหัวใจ เธอใช้ชีวิตอย่างมั่นใจขึ้น เดินตัวตรง สวมผ้าถุงลายสวยกับเสื้อที่เข้ารูปร่าง เสียงหัวเราะของเธอกลับมาอีกครั้ง หลังหายไปนานหลายปี ไม้มองจากระยะไกล ก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกตัดออกจากโลกของเธอทีละนิด เขาเริ่มพยายามหาข้ออ้างคุยกับจ๋ามากขึ้น บางวันก็ซื้อของจากตลาดมาฝาก บางครั้งก็เสนอช่วยงานบ้านที่ไม่เคยสนใจมาก่อน เย็นวันหนึ่ง หลังจากกินข้าวเสร็จ ไม้นั่งเงียบอยู่นาน ก่อนพูดขึ้นเสียงอ่อน จ๋า ที่ผ่านมาฉันอาจพูดไม่ดีกับเธอ ฉันขอโทษนะ เรามาเริ่มกันใหม่ได้ไหม จ๋าวางช้อนลงช้าๆ สบตาเขานิ่ง สายตาของเธอไม่มีความลังเลเหมือนก่อน ไม้พูดต่อ เสียงจริงจัง ฉันเห็นแล้วว่าเธอดูแลตัวเองดีขึ้นแค่ไหน เธอสวยขึ้นมาก ฉันอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม จ๋าสูดลมหายใจแล้วตอบเรียบๆ เหมือนปล่อยเรื่องที่อัดอยู่ในใจมานาน เหมือนเดิมงั้นหรอ เหมือนตอนที่เธอดูถูกฉันทุกวัน เหมือนตอนที่เธอทำให้ฉันรู้สึกไม่มีค่าหรอ ฉันไม่อยากกลับไปตรงนั้นอีกแล้ว ไม้เงียบไป สีหน้าเจื่อนลงชัดเจน แต่จ๋ายังคงนั่งตัวตรง แววตาไม่สั่นไหว เธอพูดต่อเสียงมั่นคง ฉันไม่ได้แต่งตัวดีขึ้นหรือดูแลตัวเองเพื่อให้เธอเสียดาย ฉันทำเพื่อตัวฉันเอง และวันนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันมีค่ามากพอโดยไม่ต้องมีเธอ คำพูดนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจไม้ เขานั่งนิ่งเหมือนถูกตัดขาดจากความหวังทั้งหมด ในขณะที่จ๋าลุกขึ้นเก็บจาน เดินเข้าครัวโดยไม่หันกลับมามอง จากวันนั้น ไม้ก็รู้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจ๋าไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่กี่เดือนต่อมา ชาวบ้านต่างพูดถึงข่าวดีของจ๋ากับภพ ทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างเรียบง่าย จัดงานเล็กๆ ภพยืนเคียงข้างเธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แววตาที่มองมามีแต่ความรักและความเคารพ ไม่มีร่องรอยของการดูถูกหรือเปรียบเทียบเหมือนที่เธอเคยเจอ วันนั้นจ๋าสวมผ้าถุงสีครามเข้มกับเสื้อขาวสะอาดตา ผิวคล้ำตอนนั้นกลับขาวเนียนและเงางาม ทำให้เธอดูโดดเด่นในแบบของตัวเอง เสียงเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องต่างชมไม่ขาดปาก ว่าเธอสวยสง่าและเหมาะสมกับภพอย่างที่สุด ไม้ยืนมองอยู่ห่างๆใต้ต้นมะขามใหญ่ เขามองภาพผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเขาเคยด่าว่าตัวดำจนไม่มีค่า บัดนี้กลับยืนอย่างมั่นใจในท่ามกลางความรักและการยอมรับของผู้คน ความเสียดายแล่นวาบเข้ามาจนจุกในอก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
หลังจากนั้นจ๋ากับภพใช้ชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ภพให้เกียรติและดูแลเธอในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จ๋าเองก็แบ่งเวลาไปช่วยงานชุมชนและทำสวนอย่างมีความสุข เธอหัวเราะได้เต็มเสียง และไม่ต้องหลบสายตาใครอีกต่อไป ส่วนไม้ยังคงอยู่ที่บ้านหลังเดิมกับแม่ละไม ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงา ทุกครั้งที่เดินผ่านตลาด แล้วเห็นจ๋ายืนคุยกับภพด้วยรอยยิ้ม เขาก็ได้แต่ก้มหน้าเดินผ่านไป เพราะรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แม้แต่ทัก อย่าตัดสินคุณค่าของใคร จากรูปร่างหน้าตาหรือสีผิว เพราะความงามที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจ การกระทำและความจริงใจต่อกัน เมื่อวันที่เรามองข้ามและดูถูกใครสักคน อาจเป็นวันที่เรากำลังผลักสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตให้หลุดลอยไป โดยไม่มีวันได้กลับคืน